ปังจริง นางเอกคนดังคนนี้แหละ สวยน่ารักจนใบเฟิร์นยังต้องยอม อีกหนึ่งนางเอกสาวไซส์มินิที่มีแต่คนรักสำหรับ แพตตี้ อังศุมาลิน เราจะเห็นความเคลื่อนไหวภาพสวยๆของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดสาวพิตตี้ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรม มาในลุคสาวหวานชุดเดรสสีขาว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมว่าสวย ความน่ารัก แม้กระทั่งใบเฟิร์น พิมชนก ยังอดใจไม่ไหวมากดไลค์และคอมเมนต์ชมว่ายอมเลยแหละจ้า